บลสูงเนินจะได้เป็นประธานพิธีในการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะคะและนะคะก็จะได้ถึงประธานพิธีในวันนี้นะคะได้รับความเมตตาจากพระคุณท่านนะคะขณะนี้ก็กำลังเดินทางเข้าสู่ประธานพิธีค่ะขออนุญาตเรียนเชิญประยุทธ์นะคะรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าวาดวัดสว่างบูรพารามนะคะซึ่งเป็น องค์ประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ ขอรบกวนพระนะคะ ในช่วงที่จะได้ยินเสียงขึ้นนะคะขึ้นประธานพิธีค่ะขอกราบนิมนต์ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ทางพระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอ ได้เดินทางมาถึงยัง วัดบุใหญ่แล้ว ในตอนนี้ก็จะได้เข้า สู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาเพื่อเป็นสิริมงคล กับทางวัดบุใหญ่ของเรา แล้วก็ญาติพี่น้องทุกท่านเลย
อาสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งรูปแรกนะคะได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูโสพลญาณประยุทธ์นะคะ
โสภิต
ประยุทธ์นะคะ เจ้าคณะตำบลสูงเนิน เจ้าวาดวัดป่าสูงเนินค่ะ รูปที่สองนะคะ พระครูประยุทธ์วรยาน เจ้าคณะตำบลเสมาเขต2เจ้าวาดวัดเพอแอร์รูปที่3นะคะ พระครูธรรมจักรเสมารักษ์นะคะ เจ้าคณะตำบลเสมาเขต1เจ้าวาดวัดธรรมจักรเสมารามไปนะคะ รูปแรกนะคะ พระครูประยุทธ์วรยาน เจ้าคณะตำบลเสมาเขต1นะคะ เจ้าวาดวัดเพอแอร์ รูปถัดไปนะคะ พระครูธรรมจักรเสมารักษ์เจ้าคณะตำบลเสมาเขต2เจ้าวาดวัดธรรมจักรเสมารามนะคะรูปถัดไปนะคะ รูปที่4พระครูโสภิตสมาจารคุณนะคะ เจ้าวาดวัดใหม่หนองดุมค่ะ รูปที่5นะคะ พระครูอัครธรรมชัย เลขานุการเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน วัดหนองไม้ตายค่ะ รูปที่6นะคะ พระครูปัญญาสรานุยุทธนะคะ เจ้าวาดวัดห้วยตะเคราะห์รูปถัดไปนะคะ พระสมุสมโพธิกิจจทโร เจ้าคณะตำบลหนอง เจ้าอาวาสวัดตะพงแล้ว รูปที่ 8 พระครูโสพลวรธรรม เจ้าอาวาสวัดกุจิกและรูปที่ 9 นะคะ พระใบฎีกาพงพัฒน์สันตกาโย วัดโปร่งนะคะค่ะช่วงนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ จะได้เข้าสู่ในช่วงของพิธีการในช่วงแรกนะคะ โอกาสนี้ดิฉันใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกรัฐกิจกาดสูงเนิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนิน ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเจ้าหน้าที่นะคะ จุดเทียนชนวนด้วยนะคะ
ขอเชิญกำลังกราบเรียนกล่าวคำขมาสามสี่พร้อมกัน
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายติสเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
หมอลำใจเกินร้อยบอย
ทุติ
มิ
ศิริชัยนะครับ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ก็ หลังจากพิธีสงฆ์ก็จะเป็นพิธีรำบวงสรวง
ทุติยัมปิสังฆังสร
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมนางจากอำเภอเมืองใช่ไหมครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
โคกวดอำเภอเมืองนะครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ไปตรงไหนก็เจอเธอนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณารา
จะเห็นประจำ
เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมสุมิชาจราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
มิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาระทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ภะเย
สัมปติยาสัพพโลกวินาสายะปริตังโกธรรมังคะ
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิกีสจิตาปริตังพนันตุ
ส่วนใหญ่
สเคกาเมจรูเปคิริสีคลตเตจันทลิเควิมาเน ทีเประเทจะทาเมสรุวานคหเนเกวตุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชลตวิสเม ยากาคันทัพนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนการโรอายัมพทันตา ธัมมัสสนการโรอายัมพทันตา ธัมมัสสนการโร อายัมพทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ อัญจะสังฆัญจะอันตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวานสัพเพ อุปัฏฐเว อเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสตุสัมพุทเท ปัญญาสัญจะจตุเวสติส สเก สัตตสหัสสานินามามิสิราสา หังเต สังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัมเป อันตสวะคาตันเสวเตนิตนโมมหา กังคันสาปิวิสุทธสีลเตนิโนนะโม โอ มาตยา ราตันสรตนันตยาสัสสะติโลปเตสวาโส จะภวงเป จะคตปุญญาตา อันตสัมมาปณิติจะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัญจันจะเส ปัญจวินโยจะสุเส ขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารัสสังฆโห อา กุลา จะกัมมันตายาปัตตา จนิพยาโสกปัตตาจนิโส ตาพุทธุสัพเพ ปิปานิโน เอตาวตา จะอัมเห หิสัมปตังบุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาตานังสตันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา สัพพสังฆา นุภาเว นัสตา โส ติ ภา วัน ตุเต สัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต จตุปัจจยานิสัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิจตุปัจจยานิ สัปริวารานิปฏิคันนตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายปัจจัยพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับปัจจัยพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญ
มือร่วมกันจิต น้ำคำคำหวานสมานมิตรน้ำจิตเมตตาอารีน้ำสี่ประการนี้ สร้างให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้เกิดขึ้นแก่ตัวเรา เป็นมงคลในงานนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปณิตังตุหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปนรโสยะถามณิโชติ ระโส ยะ
เพียนติโย วิวัชชันตุสัพพะ โรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตราย เต กายุโก
ภวะ
วิวาทนาสี เลส เน จังบุญธา ปัจจายโน จันตารโอ ธรรมา วันติอายุวันโน สุขัง พลัง
อายุวะ
โก ธนวันตะโก ติริวันตะโก ยัสวันตะโก ปลวัน
ภะโก
วันวันภะโก สุข วันภะโก โห ตุสัมปทา ตุ คโลกปยาเว